อ่ะสวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องนะครับฝนตกลิ้นแสะแสะหมวกบ่ใส่บ่นี่นะครับ ห้อนหัว <laughs> นะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งหัวเบิ่งสวนเฮาหลังจากได้ฟ้าได้ฝนแล้วเป็นช่วงไหนเนี่ย อ่ะมื้อวานก็แห้งเติบเมื่อคืนก็เบิดคืนพี่น้องนะครับน้ำสาก็เริ่มขยับขึ้นแล้วอ่ะดีขึ้นว่าหันนางเอกเขาปลูกหญ้าอยู่พุ่นเนาะอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนเฮาจังหน่อยนะครับเป็นสวนมะอื้อมะแตงนะครับพี่น้องเป็นจังไดได้ฝน ขนน้ำมาหดกันอยู่ไว้ไว้มื้อวานมื้อก่อนนี่อ้าวฟ้าห้องพี่น้องให้หมวกแห้งบ่ได้ใส่บ่ดิ มันเลี้ยวเห็นเหลี่ยมๆมันจะบ่ดึงลงซะบ่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องเราเบิ่งเป็นหมักแตงนะครับพี่น้องครับ หมักแตงหมักอื้อนะครับอ่ะกำลังงามนะพี่น้องเนาะปลูกใส่ขี้หินนี่แหละ นะครับวัสดุปลูกกันด้วยดินพร้อมปลูกที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเนี่ย กำลังงามเลยเนาะอ่ะครับ อ่ะฝนตกลิ้นแสะๆท้ายพาฝนไปเลยนะครับ ระวังได้แต่อันบึ้มๆอยู่เทิงๆนี่แหละ อ่ะตัวนี้เป็นแตงไทยนะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องหมักหมักแตงไทยเริ่มสุกแล้วพูนเรื่องเหลืองพุ่นเหลืองปานผักคุ้มพระว่าซั่นว่า แดดว่าหันแดดขัวแห้งนะครับอันนี้เป็นหมักอื้อ พันธุ์พื้นบ้านนะครับพี่น้องที่มันๆนะเฮาว่าจะแกงโอ้หมักม่วงมัน นั่นหรอบ่ โอ้ต้นน้อยๆก็หมากบ่ง่ายนึงบ่เนี่ย อ่ะ <coughs> มะละม่วง อ่ะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับปลูกไม้ปลูกเก่ามีเบิดนะครับพี่น้อง เอาไว้ถ้ากินจะได้ลงหน้าเนี่ยก็ปลูกผักนั่งเอาหญ้าหาหญ้ากัน คือตัวหมักอือหมักแตงอยู่แถวนี่แหละนะครับ อันนั้นนางเอกเขาเอาไปปลูกใกล้ก่อหญ้านี่เปียโพดบ่อขึ้นเลยเหลืองไอ้แม่ หมูมันผัดงามอยู่สิอันนั้นเหลืองไอ้แม่อยู่หากหญ้าดูดกินปุ๋ยเบิด นะครับพี่น้องเอานะครับโอ้โถพี่น้อง อ่าฮ่าฮ่าแตงลายแตงลายนะครับแตงลาย นะครับพี่น้องเนี่ยใกล้กินหัวเริ่ม เนี่ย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  จะได้กระสุกของตัวนี้นะครับแตงไทยเนาะพี่น้อง หวานหวานเห็ดของหวานมีกะทิมีหลอดซ่องใส่ มีเอ่อ ทับทิมกรอบใส่จังหน่อยเดี๋ยวบ่อยสด มีแห้งยาวๆพอดีนี่นะครับนี่นี่นี่พี่น้องกำลังจะได้กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลายหน่วยอยู่นะครับ อันนี้ อันนี้แตงข้างเนาะอันนี้มันบ่มีข้างให้ขึ้นแล้วก็อยู่นี่ เดี๋ยวไปกระปนนี่พี่น้องนะครับแตงไทยของเรา นะพี่น้องโอ้หน่วยเหลืองอุ้ยหุยแต่แซ่บแท้ ใกล้ละใกล้สุกแล้วนะครับ อ่ะเรื่องหน่วยน้อยหน่วยใหญ่มีเบิดพี่น้องพี่ นะครับหมากดิบของเขาจะขมนะพี่น้องเนาะหมากแตงอันนี้นะครับคนใจสู้ๆเคยเก็บแล้วว่าจะไปกินกระปน ค่ายปกเลยขม มันบอกขมแซ่บด้วยขมเป็นตะเบือนะครับพี่น้องนะเอากระปล่อยให้เขาสุกไปเนาะให้มันคือจังสั้นไปนะครับ ส่วนหมักทั่วนะครับเก็บกินตลอดบ่พี่บ่มีข้างข้างบ่ย่อมขึ้นพี่พี่น้อง ถั่วฟักยาวเฮา ได้กินแล้วบ่นะครับเอาปลูกไว้ถ้ากินพี่น้องบ่อ่านขายนะครับอยู่ทงอยู่ทานะครับป่าก็อยู่สระ ผักก็อยู่นี่ทั้งสวนเนาะนะครับ ไว้ถ้ากินนะครับ อันเหลืองก็เหลืองไปอันงามก็งามไปบ่ว่ากันนะครับนี่ ส่วนป่าก็อยู่ในนี่ละนะครับ อันนี้ที่เห็นมาโยงมาย่างนี่ตะไคร่ดักนกด้วยพี่น้องเด้อ นกมาหยุมเอาปลาอ้วนต้วนต้วนไปมากก็มาตำตะไคร่ได้ไปอ้อมหลายตัวแล้วนก นะครับฝนตกแล้ว มาอือเฮากำลังงามนะครับพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งแตงไทยเนี่ยอะไรนี่ใกล้สิได้กินแล้วนี่ นะครับ นอนนอนโคโลคิเลอยู่นี่ นะครับ นอนโคโลอยู่นี่ นี่โอเค จังสัก ส่วนมะอือเฮาก็กำลังงามเนาะเอา พาฝนทายเลยพี่น้องนะครับ จะเป็นทรงใด ฝนตกฝนลงแล้วป่ะนะครับ หลังสงกรานต์นะส่วนมากถ้ามันฝนลงเร็วๆเขาก็จะทำการ ไถ ไถแล้วก็ปั้นแล้วก็ว่านเข่าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไม่ได้หดน้ำยากบัดนี้สิซุ่มอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พละมั่งนี่ นะครับนี่ว่าว่า หมักลิ้มไหมคนใจเสื้อถุงสินะครับนี่ แตกยอดอ่อนเอเล่แล้วใกล้ละใกล้ละใกล้สิได เอามาซุปแล้ว นะครับนี่ แทกยอด แตกยอดแตกยังดีดีพี่น้องมะลิ้นไม้มักลิ้นไม้เตี้ยนะครับ ส่วนนี้ก็ผัก หอมผักซี่นะครับ ผักหอมป้อมบ้านเฮานั่นเองนะครับ ส่วนสาคนใจชาวทุ่งน้ำขึ้นพี่น้องบ้านเนี่ยอ้าวจะกินปลาก็บ่ยากแล้วบ่ได้มีปลาแล้ว นะครับน้ำขึ้นเพิ่น ชะอมกำลังทอดยอดนะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านก็เจ็บหอบบักไงนี่เป็นลวกก็ปนปลาโอ้ยคักขนาดผักปลอดสารพี่น้องพุ่น ผักขานะครับตัดยิ่งตัดยิ่งแตกนะพี่น้องเนาะ ยอดชะอมนะครับ นะครับ งามเลย ห่วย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  ยังบ่ได้ใส่หมวกอยู่เด้อ นะครับนี่นะครับเอาหมักพริกหมักมาดก็กำลัง งามนะครับพี่น้อง ยอดผักขาเอเล่เลย ส่วนผักอื่นๆที่ทยอยปลูกก็กำลังขึ้นพี่น้องนะโดยเฉพาะชมจันทร์นะซึ่งเป็นความหวังของชาวทุ่งหวังอย่างที่ หวังว่าสิขายบ่ๆพี่น้องหวังว่าสิได้กินแหละนี่ครับพี่น้องนี่ขึ้นยอดแล้วนี่ ชมจันทร์เนาะพี่น้องเนาะดอกมักอโลนั่นเองนะครับนี่ขึ้นยอดแล้วนี่ จะได้กับพันขึ้นน้ำนี่นะครับ นี่นะครับพี่น้องส่วนนี้ก็เตรียมดินไว้ถ้าอยากมีแนวปลูกอีกก็เถอะ นะครับเพื่อมีแนวปลูกอีกปุ่นมักพริกเข้า เสานี่ว่าสิป่นปลาดุกพี่น้องครับป่นปลาดุก ยอดผักขา เนาะจนปลาดุกลวกผักขาหมากพริกอ่อนนะครับตำหมักทั่วเข้าไปน้ำโอ้ยสุดยอดพี่น้องนะ มันก็เบิดเท่านั้นตัวชีวิตเท่าไปเอายังหลายแท้ <laughs> กินแล้วนอนนอนแล้วกินกินแล้วนอนนอนแล้วนั่งนี่ นะครับพุ่น ซ้ำสิกินซ้ำสิอยู่พี่น้องเอ้ยออกมาอยู่ทงอยู่ทาบูกินคำมันอยู่กลางบ้านซื้อทุกบาททุกสตางค์นี่ตายนี่หามาเท่าใดก็บ่พอเงินนี่นะครับ เอาคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้นะครับมาพาเลาะเบิ่งกันหัวเบิ่งสวนยามฝนตกซื่อๆดอกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เลาะหัวเบิ่งหัวเบิ่งสวนยามฝนตกซื่อๆนะครับ ว่าเป็นจังไดซุ่มซ่ำบ่ส่วนหมากอันนี้ก็ ดกบ่บอกไผดกบ่แอมบ่อายดกมักย่อง <laughs> มะเขือไข่หรือมะอึกนะครับใช้ตำมะฮงแซ่บนะครับจนสมเปรี้ยวสดรสชาติดี นะครับเอาคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ทักทายกันวันอาทิตย์นะครับพี่น้องมื้ออื่นก็ลุยงานต่อ นะครับ อ่ะยังหยาบหยาบอยู่ดึงลงใส่ กระหม่อมนี่ละเจ๋งนี่เนี่ย <laughs> อ่ะตอนนี้แหละสวัสดีครับ